หม่ำมากินก๋วยเตี๋ยวเรือแต่เจอแม่ค้าโชว์ลีลาลวกเส้นซะจนสั่นไปทั้งตัว กลายเป็นคลิปที่มีคนเข้าไปดูเป็นจำนวนมากสำหรับคลิปดาราตลกดังหม่ำจ๊กมก ไปยืนเกาะหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เพื่อรอกินก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ก็ต้องตาค้างเพราะแม่ค้าโชว์ลีลาลวกเส้นอย่างเผ็ดร้อน เชื่อว่าในใจของพี่หม่ำคงไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว โดยคุณมดภรรยาของพี่หม่ำเป็นคนโพสต์คลิปเอง พร้อมระบุแคปชั่นว่าไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ลูกค้าจะดูแต่นมนะคะ